ทุกคนวันนี้ไม่สบาย
ทำไมไม่สบาย
เพราะว่า
ทุกคนทักทายกันด้วยจ้ะตอนเช้าวันเสาร์
อาหารอยู่ไหนทุกคน
อาหารอยู่ไหนแมท
มันหมดแล้ว
แมท อาหารอยู่ไหนลูก
อยู่ไหนอะ
พี่น้องจ้าให้เบิ่งตู้เย็น ไม่จำเป็นต้องเช็ดทำความสะอาดอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเรากินหมดจริงๆ จริงๆเลย <laughs> โอ้ยข้างล่างนี่เหลือแค่รสนิดนึงจ้ะมันฝรั่งแล้วก็เป็นผักชีแล้วก็มะละกอนะจ๊ะอยู่นี่เหลือแค่นี้จ้ะผลไม้หมดตั้งแต่วันพฤหัสจ้ะทุกคนจ้ะ <sighs> ทุกคนอยากสิบอกไข่เหลือ3หน่วยจ้ะนี่ไข่พักนั้นก็หมดจ้ะนมพอดีเลยจ้ะอาทิตย์นี้ซื้อมาบ่หมดจ้ะ
ครับ
นี่ก็เหลือนิดนึงจ้ะแต่ก็หมดนั่นแหละเว้าพื้นบ่เหลือ <laughs> คักนี่โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้แข็ง เดี๋ยวทุกคนสิว่าเอ้ามันกินหมดอีหลีสันติว่าสันตัวตู้แข็งมีอย่างแน่เอ้าแมทธิว
มีไอติมแมทธิวไม่กิน
ไอติมยังไม่กินยังเหลืออยู่โอเค
แล้วก็มี
ไม่ต้องซื้อไอติมแบบนี้โอเค
ตรงนี้
อันนี้เป็
มีพริกมี
นพวกเครื่องแกงทั้งหลายนะจ๊ะเห็นบ่อันนี้ก็คือเป็นน้ำยาขนมจีนที่คอยตักแช่ไว้เนาะจ๊ะอันนี้เป็นฮอทดอกแล้วก็ลูกชิ้นไก่จ้ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็มีแค่นี้เนาะทุกคน
มี
สันนี้เป็นลูกชิ้นจ้ะ
ครับ
ลูกชิ้นแล้วก็กุ้ง อันนี้ใส่ถุงละเล็กไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวหกเนี่ยใส่ถุงให้แม่ครับใส่ถุงไว้มีกุ้งมีลูกชิ้นจังสีถ้าหมูย่อเหลือแค่นี้ทุกคนจ้ะลูกสดเหลือแค่นี้จ้ะ
ตรงนี้มี
ชั้นนี้สิบอกว่าเป็น
หนึ่ง
กระดูกหมูตีนไก่มีปลาแซลมอนหนึ่งชิ้นจ้ะมีอันหมูเนื้อหมูสันคอแซ่หนึ่งชิ้นตรงนี้เป็นหมูบดจ้ะตรงนี้เป็นน่องไก่2-3น่องจ้ะอันนี้เป็นหนังไก่ที่ค่อยลอกแล้วก็สะสมไว้ค่อยสิเฮ็ดหนังไก่ทอดเนาะจ้ะทุกคนก็มีแค่นี้จ้ะมันบ่พ้นอาทิตย์จ้ะทุกคนจ้าสิเว้า <laughs> กินกันได้กันดีจ้ะทุกคนหั่นล่ะทุกคนก็เดี๋ยวออกไปซื้อกับข้าวเนาะเนาะอเล็กแมทธิว
อือฮึ
อยากได้หยังเพิ่นก็มีในหัวแล้วแหละว่าเพิ่นสิกินหยังทุกคนเดี๋ยวไปช้อปปิ้งสิไปกับแม่บ่
วันนี้บ่ไปเพราะว่าโอไมครอน
โอไมครอนเหรออยู่บ้านแม่คิดว่าวันนี้คนจะเยอะอยู่ก็คนจะแห่เข้าห้างเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีโอเคไปช้อปปิ้งกันจ้า
อือฮึ
ไปซื้อกับข้าว มากอดอยู่นี่จะได้ไปปะ
ถูกซองนมมาอยากแม่ไป
ฮะ
ซองนมมาอยากแม่ไป
น้องไม่อยากให้แม่ไป
อืม
ไปซื้อกับข้าว ไปปิดประตูดีๆปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟเยอะ
ไว้
ไปซื้อกับข้าว
ครับ
ดูทุกคน วันนี้อากาศหนาวมากเพราะว่า ติด-7นะเมื่อเช้านะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณติด-4-5นี่แหละ เขาเอาก้อนหินมาวางมาโรยเห็นไหม ไม่งั้นแล้วลื่นหัวแตกกันแน่เป็นน้ำแข็งไงทุกคน คือมันหนาวจริงๆอ่ะ ออกไปซื้อกับข้าวจ้า สองตายาย ดีหน่อยที่เราจอดรถไว้ที่ โรงรถนะทุกคนเพราะว่า ไม่งั้น <laughs> ได้ขูดน้ำแข็งเช้าเย็นแน่ เดี๋ยวไปร้านแขกก่อนจ้ะทุกคน ซื้อกับข้าวเนาะซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยซื้อร้านแขกก็จะถูกขึ้นมาหน่อยเนาะทุกคน ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ปลานิล สักสองตัว ตะไคร้ก็มีทุกคน มังคุด จาก20โครน แพงมาก ตั้ง25โครนแล้วตอนนี้ ขึ้นมาแบบ บ่อยากจะว่าเลย โอ้โหแพงมาก ขึ้นอีก5 โครน แพงสุดเลย สุดๆเลย หมูนี่ราคาเท่าเดิมนะหมูอะราคาเท่าเดิมทุกคน
Du liker med
อันนี้ถูกมากทุกคน ถูก ได้หนึ่งชิ้น ชิ้นนี้ดีกว่า
นะ
โอ้ได้กินแล้ว
Bare
Oppe, oppe.
Ja, det är om henne. Det kan flyga rätt in om du vill.
เอา
Jag tar en.
ด้วย นะ ไม่ใส่รองเท้านั้นมาไม่ได้ลูกลื่นหัวทิ่มเลยครับลูก ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ใส่รองเท้าอะไรมาไม่ได้เลยวันนี้ถนนเป็นน้ำแข็งมาก เอาขึ้นไปเลยลูกไปเอาขึ้นไปเลย ตายาย
Jag tagit ut den.
เอา
Det är en där. Känn på vilken som lättast.
นี่ไว้ให้ป๊าป๊าสองอัน เราขึ้นไปเลยจ้ะ พื้นเป็นน้ำแข็งมากเดินระวังมากเลยวันเนี้ย
อยากทำ
โอเคจ้ะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะ
กลับมาถึงบ้าน
กระไดหาหกถุงคือเก่าจ้ะเต็มบ่เต็มกะ <laughs> อันนี้ เบิ่งว่าเฮาสิได้หยังแน่เนาะจ้ะทุกคนพูดแล้วเพิ่นเตรียมพร้อมซอยอีแม่ ช่วยแม่จริงๆนะ
ครับครับ
ไม่โกหกกันนะ
ไม่เพราะ
โอ้โหน่ารักมากเลยนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราได้อะไรบ้าง
ครับ
อยากจะบอกว่าของขึ้นราคาอีก จากสมมติว่าขึ้น5โครนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ขึ้นไปอีก5โครนทุกคนก็รวม อาทิตย์ละ <laughs> 5โครน5โครนคือจะไม่ไหวเนาะทุกคนดูแล้วอ่ะคือนี่เล่าสู่ฟังนะวันนี้คือป้าป่าร้องโอ้เลยก็คือแบบว่าราคามันกระโดดข้ามแบบจาก5เป็น10อะทุกคนนั่นแหละทุกคนโอเค เราจะเก็บเข้าตู้เย็นกันนะ ช่วยกันครับยกขึ้นข้างบนแล้วรีวิวครับลูกให้ทุกคนดู โอเค
อันนี้เป็นไก่ หมูบด
แม่มีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้
นี่เป็นพาสต้า Vilken påse? พาสต้า
พาสต้าอาเคียบเก็บมาไว้ตรงโต๊ะนี่ลูกปะช่วยไอ้น้อง
นมวันนี้เจอนมกี่แพ็ค
นมไม่รู้พ่อถืออะ
Soja เบคอน เบคอน โยเกิร์ต น้ำแอปเปิ้ลแล้วก็ไวท์ครีม
แม่ช่วยเก็บถุงหน่อยครับลูก เก็บเลยครับถุงอะสแตงเดินลูก
ไข่อีกแล้ว
ไข่ต้องมีครับลูก ก็คือนี่แหละเซอร์ไพรส์ให้ทายว่า จากที่209โครนเหลือกี่โครนต่อกิโล
180
189
149 โอ้ ปลาแซลมอนทุกคนให้ทุกคนดูดีๆดีๆครับ
เอ้ย
ได้149วันนี้เลยเอามาหนึ่ง
ซื้อมาสอง
สองไม่ไหวลูกมัน
โอ้
อันนี้มันถูกมากก็เลยเอาแต่ว่าอีกร้านหนึ่งยัง209อยู่ <laughs> ซื้อร้านนี้ได้149 <laughs> ดีมาก
ไก่บดไก่บดอันนี้คือเซอร์ไพรส์ใช่ไหมแม่
เซอร์ไพรส์ของอาหยองไง เราอยากกินตั้งนานแล้วไม่ได้กินนะ
ไปเก็บ
หมูสันนอก
คอ
ข้อ
อะไรนั่นน่ะอะไร ฮะ
เฮ้ chicken nugget nugget เงียบอีก โอ้
ดีๆนะครับลูก
perfect นี่ แซลมอนต้องถือดีๆ Jag fixar det på. โอ้ อ้าวทาโก้ ไอติม มาเกาหลี โอเคครับ อันยอง มีทั้งเดิม
ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวตกไม่ต้องไอ้นี่ตื่นเต้นครับลูกนี่วางไว้ข้างหลังนี่เลย เดี๋ยวใส่ตู้เย็น
อันนี้สอง
ครับ2 for 22จะสัก5 for 22
อืม
ใช่อันนี้ไม่เที่ยวทิ้งได้
ทิ้งได้ครับ อะไรหล่นครับลูก
ไม่มีอะไร
เหรอ
โอ้มาทำอะไร
ทับทิมใช่
โอ้แล้วก็
สองลูกได้1 กิโลอ่ะกิโลละ25 โครน
มะม่วง
ใช่
มะม่วง
ปลานิ่ม
ใช่
อันนี้ด้วย นะครับ
อืม เรียงดีๆครับ ขึ้น
นี่เป็นถุงผัก
มีผักมีอะไรไม่แน่ใจผลไม้ วางไปทางนู้นลูกข้างในนะครับลูก
ครับ อันนี้กินกับแซลมอน
ใช่
ที่ดี
ถ้าเป็นผลไม้วางไปนู้นเลยครับเดี๋ยวเราเอาลง
อันนี้เอาไว้ดูคนรู้ที่หลัง ของเรานิดนึง นี่
โอเคทุกคน จะใส่
เริ่ม
พาสต้ากับคอร์นเฟลกครับ ใส่พาสต้าก่อน โอ้มัน perfect อันนี้ของอาเทียบ เนี่ย ครั้งนี้ทุกคนแล้วก็ บ่ม ของอันยอง อู้ ของ บักซีดา โอ้ทุกคน แม่จูคิดว่ามันได้อยู่ ไม่ได้ทุกคน
ไว้ข้างบนนะ เอาอันใหม่ขึ้นมา
ครับมันต้องอะไรลง
ไม่ต้องให้หล่นค่ะ
นี่
ทาดาวสีแล้วน้องส้มทำเหล็กไปนิดนึง
แบบนี้
โอเคทุกคน
แม่ถือถุงให้
โอ้ขอบคุณดีเด้อ
เอาเช็ดมะนาวมา ใส่ถุง
บุ้ม สอง
4 ลูก 25
สาม
<laughs> มะนาวแพงมากทุกคน4 ลูก 25ปกติ3 ลูก 10วันนี้แพง
โอเคทุกคน
จริงๆปะ
จริง
ฉลาด
ไม่ค่ะ เช็ดหนึ่งเช็ดหนึ่งไปเลยเร็วๆครับ
โอเคอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ฉลาด
<laughs> แม่ทำอย่างนั้น เอาส้มลงไป ส้มลงไป
อู้
เอออย่างนั้นค่ะลูก
โอเค
จะได้
อู้ลูกใหญ่
ส้มกิโลละ25ครับ
อันนี้ส้ม
ใช่ครับ
ให้ดูแคมที่
อีกเคลมอนทีนส้มครับ นั่นเป็นอีกแอปเปิลซีน <laughs> ส้มไม่ใช่ส้มใหญ่
ครับ
ส้มเขียวหวาน
นี่ เป็น
ใช้ไม่ได้ ผู้ช่วยหน้ามึนนะเนี่ย ผู้พากย์เสียงในฟิล์ม อ้าว
ทุกคน อาหารอาทิตย์นี้ ตอนนี้สบายดี
ตอนนี้สบายแล้วเหรอ
ครับ
เออเพราะว่าเห็นอาหารแล้วก็สบายอยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่อยู่ให้รอดนอกจากทุกคนจ๋า นี่จากะ จัดสรรเอามาให้หมู่เพิ่นจ้ะทุกคนก็ดูว่าสิพ้นอาทิตย์บ่น่าสิพ้นจะอาทิตย์นี้ <laughs> โอเคจ้ะก็ ขอบคุณที่แวะทักทายกันขอบคุณสองหนุ่มก่อนที่ซอยอีแม่เนาะจ้ะนะบ่จำเป็นต้องบอกเพิ่นหลายจ้ะเพิ่นแค่เอิ้นเพิ่นก็ซอยละจ้ะทุกคนจ้าหั่นละน่ารักมาก ขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอเนาะจ้ะทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย